สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาหว่านปุ๋ย ผมใช้ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดที่จะหว่านที่ทุ่งนา ผมทำนาแบบปลอดสารพิษ สารเคมี 100% ที่เรียกว่านาอินทรีย์ทำไมผมจึงทำนาแบบปลอดสารพิษ 100% เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไปฟังด้วยกันเลยครับ เมื่อก่อนการทำนาของผมก็ทำตามคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งในยุคของคุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ย โทรทัศน์มีส่วนสำคัญมากๆเลย ในการดำรงชีวิตทุกบ้านจะต้องมีทีวี และในทีวีในยุคนั้นก็มีให้เลือกไม่มากนักมีเลข 3 เลข 5 เลข 7 เลข 9 แล้วก็เลข 11 มีเพียงเท่านี้ครับ และในช่องทีวีเหล่านี้ก็โหมกระหน่ำด้วยการโฆษณาหว่านปุ๋ยลงไปเนี่ยโอ้โห ข้าวเขียวขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลย ดูทุกวันดูทุกวัน และคนในยุคนั้นนะครับในยุคของคุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ยก็ใช้ปุ๋ยเคมี และติดใจในการใช้ปุ๋ยเคมีกันทุกๆบ้านเลย นอกจากปุ๋ยเคมีที่เขาโฆษณาแล้วก็ยังมียาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเพลี้ย โหมกระหน่ำโฆษณาเข้ามา ชาวนาชาวสวนก็ซื้อตามโฆษณาเหล่านั้น จนติดเป็นลักษณะนิสัยซึ่งทุกบ้านจะต้องใช้แบบนั้น พอทุกคนติดในโฆษณาก็จะมีโฆษณาเพิ่มเข้ามาอีกครับ เป็นปุ๋ยสูตรต่างๆ เริ่มจากปุ๋ยสูตรรองพื้น ก่อนที่เราจะไถ ก่อนที่เราจะดำนา ก่อนที่เราจะหว่านกล้า เราจะต้องใช้สูตรนี้ เรียกว่าสูตรรองพื้น สูตรเสมอนั่นเองครับ หลังจากนั้นก็มีโฆษณาปล่อยออกมาอีก คราวนี้ก็เป็นสูตรแตกกอ หลังจากที่หว่านข้าวเรียบร้อย หลังจากที่ปักดำเรียบร้อย ประมาณ 1 เดือนเราจะต้องใช้สูตรแตกกอนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งสูตรครับ นั่นก็คือสูตรรับรวงก่อนที่ข้าวจะออกรวงหนึ่งรอบการทำนาจะต้องหว่านปุ๋ยเนี่ย3 ครั้งกันเลยทีเดียว โอ้โห เรียกว่าชาวนาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ หาเงินเพื่อที่จะซื้อปุ๋ยอย่างเดียว เฉพาะค่าปุ๋ยค่ายาในแต่ละรอบทำนา ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยครับ เมื่อขายข้าวได้ก็เอาเงินขายข้าวเนี่ยไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาเกือบจะหมดเลย ส่วนราคาขายข้าวก็ค่อนข้างที่จะต่ำทุกท่านคงทราบดีทำให้ชาวนาเป็นหนี้เป็นสินและขาดทุนต่อเนื่อง ยิ่งทำก็ยิ่งจนลง ยิ่งทำก็ยิ่งจนลง พอมาถึงยุคของผมครับ ผมเลยปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ โดยลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอกให้น้อยลง โดยเฉพาะเรื่องปุ๋ยเรื่องยา ลดค่าใช้จ่ายลง โดยผมเลิกที่จะใช้ สารเคมีและปุ๋ยเคมีทุกชนิด หันมาใช้ปุ๋ยคอกและน้ำหมักที่ผมหมักเอง แบบนี้ผมว่าประหยัดมากๆเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ นา 1 ไร่ผมใช้ปุ๋ยไปแค่ 2 กระสอบเท่านั้นเอง สุดยอดแห่งความประหยัดเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ